สวัสดีครับ ผมชื่อนายเสรีภาพ รัตนเสน ชื่อเล่นก้อง อายุ สิบเก้า ปี เกิดวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จบมัธยมศึกษาจากโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมครับ เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นปีที่สอง หมู่หนึ่งครับ สีที่ผมชอบนะครับคือสีฟ้ากับสีเขียวครับ ส่วนอาหารที่ชอบนะครับก็คือผัดกะเพรากับข้าวผัดครับ งานอดิเรกนะครับ ก็คือดูหนังฟังเพลงครับ ส่วนกีฬาที่ชอบนะครับก็คือเทเบิลเทนนิสครับ วิธีการเรียนที่ผมชอบนะครับก็คือการเรียนด้วยความสนุกสนานครับ คลายเครียดครับ ส่วนในอนาคตนะครับ สิ่งที่อยากจะทำก็คืออยากเป็นครูคณิตศาสตร์ที่สอนให้นักเรียนรักและชอบเรียนในวิชาคณิตศาสตร์ ไม่เคร่งเครียดครับ เป็นครูใจดีครับ